เตรียมตัวพบกับ All Time High ในสัปดาห์หน้านั่นเองครับ แม่นครับแม่นมากๆครับ จากการที่บอกเลยว่าคุณทองคำนั้นจะทำ All Time High และแล้วก็ได้ปิดจบแบบสวยงามพระรามเก้าครับทำ All Time High เป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่คุณทองคำนะฮะได้ sideway มาตลอด สี่ เดือนกว่า ยี่สิบ แท่งเทียนและแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น ก็ได้เลือกทางเรียบร้อยตามตำราฝรั่งปิดเป็นแท่งเขียว เต็มแท่งโดเต็มแท่ง โอ้สวยงามมากๆครับ
กับช่วง Boss Cat ถึงไรไปเทพก่อน
ครับธุรกิจชิปก่อนฮะประจำวันเสาร์ที่ หก เดือนกันยายนนะฮะกับคุณทองคำหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ผ่านมานั้นนะฮะได้มีแรงซื้อกันขึ้นมานะจากแถวเรน สามพันสี่ร้อยหก เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นมาถึง สามพันห้าร้อยเก้าสิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นมาแบบนี้เขียวแบบเต็มแท่งนี้นักลงทุนนั้นน่าที่จะกังวลนะฮะเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจของอเมริกานะฮะและเรื่องข่าวสงครามรวมถึงนโยบายทางการค้าของคุณทรัมป์นั่นเองฮะการขึ้นครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของมนุษยชาติหรือเปล่าของการซื้อขายทองคำนะฮะว่าทองคำนั้นจะขึ้นต่ออีกยาวไกลไหมนะฮะคลิปนี้เนี่ยผมมีคำตอบว่าการขึ้นครั้งนี้นั้นอาจจะเป็นจุดแค่เพียงเริ่มต้นเท่านั้นนะฮะใครอยากรวยเนี่ยชุดนี้ต้องดูห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
กับช่วง Boss Cat ถึงไรไปเทพก่อน
โอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยพุ่งสูงถึง เก้าสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ หลังข้อมูลแรงงานสหรัฐอ่อนแอ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ในการประชุมที่แจ็กสันโฮล ประธานเฟดเจอโรมพาวเวลค่ะ ได้ส่งสัญญาณสำคัญว่า เฟดอาจลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคตอันใกล้ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐที่มีสัญญาณชะลอตัว ซึ่งเป็นการกระตุ้นให้เกิดการคาดการณ์ว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยในเร็วนี้ โดยเฉพาะหลังที่เฟดได้ประกาศจุดยืนที่ชัดเจน ว่าจะไม่ยืดเยื้อในการคุมเข้มดอกเบี้ยมากเกินไป ส่วนการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก กันยายนนี้นะคะ เป็นการจับตามองจากฝั่งนักลงทุนทั่วโลก เพราะจะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับการปรับอัตราดอกเบี้ยครั้งถัดไป แม้ว่าตลอดเดือนที่ผ่านมา ความคาดหวังในเรื่องนี้จะมีการปรับตัวขึ้นลงอยู่ตลอด แต่ล่าสุดการสำรวจจาก ซี เอ็ม อี Fed Watch ได้เผยว่าโอกาสที่เฟดจะตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนนี้ พุ่งถึง เก้าสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากตัวเลขตำแหน่งงานว่างที่เปิดใหม่ ที่ออกมาแย่กว่าคาด ตัวเลขตำแหน่งงานว่างที่เปิดใหม่ที่ลดลงนะคะ อย่างผิดคาดถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าตลาดแรงงานของสหรัฐกำลังอยู่ในภาวะชะลอตัว ซึ่งทำให้เฟดต้องพิจารณาแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เร็วขึ้นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจึงกลายเป็นเครื่องมือหลักในการกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนนี้
กับช่วง Boss Cat ถึงไรไปเทพก่อนครับ
และตอนนี้ครับเราก็พบกับในกราฟรายสัปดาห์ภาพแรกนะฮะภาพนี้เนี่ยทางทีมเรานะครับได้ทำให้ท่านได้ดูเลยว่าคุณทองคำนั้นได้ sideway ในแถบสีฟ้าเนี่ยระยะเวลาเนี่ยกว่าสี่เดือนนะฮะเป็นแท่งเทียนเนี่ยกว่ายี่สิบแท่งเทียนกันเลยทีเดียวนะฮะและเมื่อสัปดาห์ผ่านมานั้นดูเหมือนว่าทองคำนั้นได้ยืนผ่านแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยตามตำราฝรั่งแล้วครับคุณทองคำนั้นได้ sideway นะฮะในกรอบสามเหลี่ยมทางทีมเราเนี่ยกว่า ยี่สิบแท่งเทียนนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยได้ขึ้นมาแล้วฮะได้ชนเส้นสีเหลืองฮะแต่ได้ confirm นะฮะเป็นสัปดาห์นี้ว่าทองคำนั้นได้มีแรงซื้อกันเข้ามานะได้มีการเลือกทางเรียบร้อยแล้วฮะได้ปิดเป็นแท่งเขียวนะฮะและทางเรานั้นก็ได้ทำ Fibo นะฮะโดยตั้งหนึ่งร้อยนะฮะแถว range สามพันสี่ร้อยสามสิบแปดเหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ และศูนย์นั้นอยู่แถว range สามพันสองร้อยห้าเหรียญต่อทรอยออนซ์ทางทีมเรานั้นได้ตี Fibo ขึ้นไปนะฮะตอนนี้นั้นได้ชน Fibo หนึ่งจุดแปด นะครับอยู่แถว range สามพันห้าร้อยแปดสิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์เรียบร้อยแล้วฮะและคาดว่านะฮะเป้าใกล้ๆนะฮะเป้าถัดไปนั้นจะสามารถนะครับขึ้นได้ถึงแถว range Fibo นะฮะ สองจุดแปด ครับอยู่แถว range สามพันแปดร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์กันเลยทีเดียวนะครับแปลเป็นทองไทยนั้นจะอยู่แถว range ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะฮะต้องดูค่าบาทณวันนั้นด้วยนะโดยประมาณนะฮะ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ และ indicator ต่างๆนั้นดูเหมือนว่าได้ส่งสัญญาณของสัญญาณกระทิงเป็นที่เรียบร้อยตามตำราฝรั่งแล้วครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าตั้งแต่เดือนสี่ที่ผ่านมานั้น indicator ต่างๆนั้นไม่เคยยืนเหนือเส้นเจ็ดสิบไปได้เลยนะและตอนนี้นั้นดูว่า indicator ต่างๆนั้นได้ยืนเหนือเส้นเจ็ดสิบแล้วฮะ อาร์ เอส ไอ นั้นได้ยืนเหนือเส้นเจ็ดสิบแล้วฮะรวมถึง แมค ดี เช่นเดียวกันฮะตอนนี้ดูว่าเส้นซึ่งลานั้นได้จะยืนเหนือเส้น histogram แล้วนะฮะผมบอกว่าตอนนี้นั้นคุณทองคำนั้นอาจที่จะเพิ่งเริ่มขึ้นนะขอย้ำว่าคุณทองคำนั้นอาจที่จะเพิ่งเริ่มขึ้นนะฮะและจะสามารถนะฮะในรอบนี้ใกล้ๆนั้นอาจจะขึ้นถึงได้แถว range สามพันแปดร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ที่ Fibo สองจุดแปด นั่นเองฮะตามที่ทางเราได้บอกไปครับและตอนนี้ครับเราก็ทำนะครับประชาภาพที่สองนะภาพนี้เนี่ยทางทีมเรานะฮะได้ตีแนวรับนะครับขอย้ำว่าแนวรับนะฮะเส้นสีฟ้าด้านล่างก่อนนะฮะและได้กด shift control ขึ้นไปนะฮะ จุดด้านบนนั้นเป็นจุดสัมผัสของคุณทองคำในของเทรนรายรายสัปดาห์เนี่ย ถึงสามครั้งสามคราวด้วยกันนะครับคุณทองคำนั้นไม่เคยผ่านแนวต้านแนวนี้ไปได้เลยนะขอย้ำนะฮะตั้งแต่เมื่อไหร่ครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะเดือนเก้านะครับได้สร้างเทรนแนวนี้ขึ้นมานะฮะและได้ชนอีกทีเนี่ย ปีนี้นะฮะเดือนสี่นะฮะและก็ได้ sideway ออกข้างคาดว่าเป้าถัดไปนั้นจะชนแนวต้านด้านบนเส้นฟ้าเนี่ยก็อยู่แถวแนวเดียวกันเลยครับช่างเหลือเชื่อครับอยู่แถว range สามพันแปดร้อยเหรียญต่อทรอยออนซ์ตามวงกลมสีเขียวนะฮะทางทีมเรานั้นได้สร้างแท่งเทียนปลอมๆขึ้นมานะฮะคาดว่านะครับ สัปดาห์หน้านะฮะมีโอกาสนะครับหรืออีกสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่จะชนทะเรน สามพันแปดร้อย เหรียญต่อทรอยออนนะฮะทองไทยก็ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆนะฮะ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะโดยประมาณนะฮะ ทางเราคาดว่านะฮะนี่คือเป้าชั้นแรกนะฮะขอย้ำเป้าชั้นแรกทางกราฟเทคนิคนะฮะถ้าเกิดผ่านแนวต้าน สามพันแปดร้อย ต่อทรอยออนขึ้นไปได้นะฮะน่าจะขึ้นต่อได้อีกหนึ่งชั้นนะครับขอย้ำนี่คือชั้นแรกนะฮะเมื่อชน สามพันแปดร้อย เนี่ยอาจจะมีการ sideway ออกข้างเล็กน้อยนะฮะและจะสามารถขึ้นต่อได้อีกหนึ่งชั้นนั่นเองเป็นแนวต้านสำคัญของรายสัปดาห์ในชั้นที่สองนะคาดว่าชั้นนี้เนี่ยอาจชนแล้วเนี่ยอาจจะมีร่วงนะแต่ทางทีมเราอ่ะขอให้ชนชั้นแรกก่อน สามพันแปดร้อย เหรียญต่อทรอยขึ้นไปได้ก่อนนะถึงจะพูดว่าชั้นสองนี่มีเป้าที่เท่าไหร่นะแต่ทางเราคาดว่านะถ้าเกิดชน สามพันแปดร้อย นะฮะทองคำนั้นอาจที่จะมีอาการ sideway ออกข้างนั่นเองครับ และตอนนี้ครับเราก็ไปคำในกราฟรายเดย์ครับภาพนี้เนี่ยแหมสวยงามมากๆครับประโยคเดียวครับประโยคเดียวว่ามันจบแล้วครับนายครับเห็นไหมครับว่าทางทีมเรานั้นได้ตีเส้นสีฟ้าด้านบนฮะเป็นระยะเวลาที่ทองคำนั้น sideway มาหลายครั้งหลายคราเป็นสิบสิบแท่งเทียนเกือบร้อยแท่งเทียนนะฮะไม่เคยผ่านเส้นสีฟ้าแนวต้านด้านบนไปได้เลยนะฮะและได้ลงมาเส้นรับสีเหลืองนะฮะแนวนี้โดยประมาณนะฮะและได้แรงขึ้นไปชนเส้นฟ้ามาตลอดสามครั้งสามคราวด้วยกันนะ แต่ตอนนี้นั้นดูเหมือนว่าคุณทองคำนั้นได้เลือกทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะหลังจากที่ sideway นะแนวนี้กว่าสี่เดือนนะครับขอย้ำว่าสี่เดือนกันเลยทีเดียวนะครับคุณทองคำนั้นได้ sideway เก็บพลังนะฮะเรียกว่าเก็บพลังกันเลยทีเดียว sideway กว่าสี่เดือนและตอนนี้นั้นได้เลือกทางเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเห็นไหมครับว่าทางทีมเรานั้นได้ตีเส้นสีแดงนะฮะคู่ขนานขึ้นไปนะครับว่าทองคำนั้นเป็นรูปตัว วี นะขอย้ำรูปตัว วี นะดูกันดีๆนะฮะว่าทองคำนั้นได้สร้าง pattern ตัว วี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าทองคำนั้นได้ลงมาแนวรับเส้นสีแดงของทางทีมเราตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาและไม่หลุดเลยนะขอย้ำไม่หลุดเลยตอนนี้นั้นได้ชนแนวต้านด้านบนพอดีเป๊ะปิดจบเมื่อคืนวันศุกร์นั้นอยู่แถวบริเวณ สามพันห้าร้อยแปดสิบหก เหรียญต่อทรอยออนนะฮะแต่ได้ขึ้นสูงสุดนั้นชนเส้นแดงด้านบนแถวบริเวณ สามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนบ่งบอกว่า คุณทองคำนั้นได้เลือกทางเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็น pattern ตัว วี แล้วนะฮะได้เลือกทางเรียบร้อยแล้วได้ทำ high สูงกว่าและทำ all time high เป็นที่เรียบร้อยแล้วคาดว่าทองคำนั้นน่าที่จะขึ้นต่อไปนะฮะถ้าเกิดผ่านแนวต้าน สามห้าเก้าห้า ขึ้นไปได้แล้วก็คุณทองคำนั้น ก็จะเลือกทางแบบชัดเจนฮะคาดว่านะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นคือติ่งนะฮะคือติ่งของการเริ่มต้นการขึ้นครั้งใหม่คือการเปลี่ยนแปลงนะฮะประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของมนุษยชาติของทองคำนั่นเองครับ และตอนนี้ครับเราก็ทำในกราฟราย day นะครับในราย day ภาพที่สองนะภาพนี้เนี่ยแหมตื่นเต้นครับโอ้โหสวยงามเหลือเกินครับทางทีมเรานั้นได้ตี channel ช่องสีเหลืองนะฮะบ่งบอกว่าทองคำนั้นได้ sideway ในช่องเหลืองแนวนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เดือนสี่นะขอย้ำนะ ยี่สิบ เดือนสี่โดยประมาณนะ sideway ไป sideway มานะจนถึงวันที่อะไรครับวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนแปดนะฮะสี่เดือนกันเลยทีเดียวนะฮะถึงทองคำนั้นที่จะเลือกทางนะฮะได้เลือกทางมาแล้วเนี่ยเมื่อสัปดาห์ผ่านมานั้นห้าวันแล้วนะฮะได้เลือกทางมาแล้วฮะได้เลือกทางผ่านแนวต้านที่เป็นเก็บพลังของราย day ถึงสี่เดือนด้วยกันนะฮะและได้ไต่เส้นสีขาวด้านล่างขึ้นมาแล้วนะฮะและคาดว่านะฮะเมื่อเรากด shift ตัวขึ้นไปเนี่ยแนวต้านด้านบนนั้นของทองคำราย day นั้นสามารถนะฮะขึ้นได้ถึงทะเรน สามพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนกันเลยทีเดียวครับ ตีเป็นทองไทยนะนะฮะอย่าตกใจนะฮะขึ้นได้ถึง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทกันเลยทีเดียวและนี่คือ การดูกราฟของคุณทองคำในกราฟราย day นะแนวต้านด้านบนนั้นจะชนแถวเรน สามพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนได้นะแต่ทางดูคาดว่านะสามแปดเนี่ยน่าจะมีการ sideway ก่อนเล็กน้อยนะถึงจะสามารถขึ้นได้ถึงเทรน สามพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนได้เลยนั่นเองฮะนี่คือขอโทษนะฮะคือเป้าแรกนะขอย้ำในราย day นะเป้าแรกนะขอย้ำในราย day นะทางที่เราคาดว่า สามพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยนั้น ทองคำนั้นจะชนได้ไม่ยากนะฮะแต่อาจจะใช้เวลาสักเล็กน้อยเพื่อเรานั้นได้กดแนวต้านโทษฮะแนวรับด้านล่างนะและได้กด shift ตัวขึ้นไปเนี่ยแหมสวยงามเหลือเกินนะชนแนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้าน แรกของทองคำราย day นั้นจะอยู่ทเรน สองพันเก้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนแต่คาดว่าชน สองพันแปดร้อย แล้วเนี่ยน่าที่จะมีอาการ sideway สักเล็กน้อยก่อนที่จะชนเป้าถัดไปนั่นเองครับ โอ้โหภาพนี้ครับหวานเจี๊ยบครับกับภาพกราฟทองคำในภาพรายสี่ชั่วโมงนะทางทีมเรานะได้ทำเส้นสีเหลืองเส้นขาวและเส้นฟ้าบรรจบเจอกันพอดีตามวงกลมสีแดงฮะทางทีมเรานั้นได้บอกกับสมาชิกพิเศษแล้วว่าให้ซื้อแถวบริเวณ สามพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณนะฮะและแล้วนะฮะก็ได้ชนปั๊บมีการดีดขึ้นไปเลยทีเดียวครับขอย้ำว่าดีดเป็นแท่งเขียวเต็มแท่งนะฮะกำไรกันโอ้โหมโหฬารมหาศาลฮะและทองคำนั้นดูเหมือนว่านะครับวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นทางทีมเราคาดว่านะเป้าใกล้ๆนะขอย้ำว่าจันทร์อังคารเนี่ยเป้าใกล้ๆเนี่ยจะอยู่แถวเรน สามพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนนะทางทีมเราคาดว่าคุณทองคำยังไม่ลงนะขอย้ำว่ายังไม่ลงนะเพราะอะไรฮะ เพราะ อาร์ เอส ไอ นั้นได้ยืนเหนือเส้น เจ็ดสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะและพร้อมนะฮะที่จะชนเป้าแนวต้านถัดไปนะฮะอยู่แถวเรนสอง สามพันร้อยยี่สิบเอ็ดเหรียญต่อทรอยออนทางเรานั้นได้กด shift ด้านล่างนะขึ้นไปด้านบนนะฮะแนวนี้เนี่ยสามหกสองหนึ่งเนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญถึงห้าครั้งห้าคราวด้วยกันนะคาดว่าวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นเป้าใกล้ๆนะฮะชนนะฮะสามหกสองหนึ่งชนแนวนี้อาจจะมีแรงย่อเล็กน้อยนั่นเองครับ โอ้โหภาพนี้ฮะเป็นภาพกราฟทองคำในกราฟรายสี่ชั่วโมงฮะหลายท่านผมถามผมเข้ามาว่าทองคำนั้นจะซื้อเนี่ยจะซื้อตรงไหนดีนะฮะทางทีมเรานั้นก็เลยตีเส้นสีแดงด้านล่างสุดเป็นแนวรับสุดท้ายนะฮะและกดชิปโตขึ้นมาเป็นอันที่สองนะฮะจุดดักซื้อที่สวยๆนะจะอยู่แถวบริเวณ สามพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณนะฮะนั่นคือเส้นแดงของเส้นสองนะฮะคาดว่านะฮะเต็มที่นะฮะวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นถ้าทองคำมีแรงเทขายกันเข้ามานะฮะอย่างเก่งนะก็จะถึงแถวบริเวณ สามพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณแนวนี้ไม่น่าหลุดครับและเป้าในการทำกำไรนั้นจะอยู่บริเวณ สามพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนเหมือนกันเป๊ะกับภาพเมื่อกี้เลยครับแต่อย่างเก่งนะฮะอย่างเก่งนั้นอาจจะลงนะฮะแต่ทางดูครับว่าไม่น่าจะมาฮะอยู่แถวบริเวณ สามพัน ห้าร้อยสิบ เหรียญต่อทรอยออนนะคาดว่าคาดว่าเป้านี้คงไม่มาฮะอย่างเก่งก็ สามพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญต่อทรอยออนนั่นเองครับ เมื่อเราตีฟิโบขึ้นไปนะฮะเป้าที่ได้นั้นก็ได้พอดีเป๊ะเลยฮะ สามพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนได้เป้าเดียวกับแนวต้านด้านบนเส้นสีแดงเส้นสามนั่นเองครับโดยทางทีมเรานั้นได้ตั้งหนึ่งร้อยแถวบริเวณ สามพันห้าร้อยสาม เหรียญต่อทรอยออนและเส้นศูนย์นั้นอยู่แถวบริเวณ สามพันสามร้อยสี่ เหรียญต่อทรอยออนเป้าที่ได้นะเป้าแรกก็คือฟิโบ หนึ่งจุดแปด นั้นอยู่แถวบริเวณ สามพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนนั่นเองครับแต่เป้าไกลๆนั้นนะสามารถขึ้นได้ถึงบริเวณ สามพันแปดร้อย เหรียญต่อทรอยออนพอดีเป๊ะๆกับเป้ารายสัปดาห์นั่นเองครับ ถึงนั้นใดนั้นนะครับอยากที่จะเรียนกราฟเทคนิคกับผมและทีมงานเทพพยากรณ์ฮะอย่ารีรอฮะเปิดใจให้กว้างครับรับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆฮะทางทีมเรานั้นจะสอนเรื่องกราฟเทคนิคตั้งแต่ขั้นพื้นฐานยันขั้น advance นับขึ้นเว็บกันเลยทีเดียวนะขอย้ำว่าฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นฮะและนะครับเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุนทองแท่งด้วยนะครับฉะนั้นนั้นอยากให้ทางทีมเรานะเป็นที่ปรึกษานะสามารถโทรมาสอบถามกันได้เลยนะเบอร์โทรครับ ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ฮะสำนักใหญ่นะฮะตรงข้ามกับห้างเดียวสยามนั่นเองครับและสำนักภาคใต้นะโทรครับศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้านะท่านใดนะอยู่แถวบริเวณภาคใต้นะทางทีมเรานะก็มีนักวิเคราะห์มืออาชีพนั้นที่คอยให้คำแนะนำท่านอยู่นะว่าทองคำตอนนี้เทรนเป็นขาขึ้นแล้วใช่ไหม ควรจะซื้อใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่อาจจะเป็นการ sideway หลอกเป็นการขึ้นหลอกๆนะทางทีมเรานั้นจะมีตำราบอกท่านเลยว่าการดูการกลับตัวของทองคำการดูการกลับตัวเป็นขาลงนั้นขาขึ้นนั้นดูกันแบบไหนครับอย่าเกรงใจขอย้ำว่าฟรีฟรีครับถึงนั้นชอบคลิปนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานรู้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราทุกๆคนนะฮะผมโชคดีบูลเทพพยากรณ์สวัสดีครับ